สวัสดีค่ะ Forbes เผยตำแหน่งเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้คือ BLACKPINK
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่ายใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย
จากบทความล่าสุดของ Forbes นิตยสารเกี่ยวกับธุรกิจการเงินในสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวถึงสาวๆ BLACKPINK ว่าพวกเธอคือส่วนหนึ่งของกระแส K-pop ที่เข้ายึดครองโลกใบนี้ด้วยความสามารถที่ล้นเหลือ BLACKPINK มีสมาชิกทั้งหมด 4 คนได้แก่ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ล่าสุดก็เพิ่งปล่อยอัลบั้มเดบิวต์ที่มีชื่อว่า The Album ซึ่งเปิดตัวใน 10 อันดับแรกบนชาร์ตทุกแห่ง สร้างประวัติศาสตร์ทำสถิติใหม่มากมายในวงการเพลงสำหรับในอดีต ชื่อของเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้แก่ The Supreme Destiny's Child Pussycat Dolls และ Fifth Harmony ในตอนนี้ 2020 ตำแหน่งนี้ได้เป็นของ BLACKPINK แต่เพียงผู้เดียว อย่างไม่มีข้อกังขาข้อสงสัยสำหรับความยิ่งใหญ่ของพวกเธอ ทั้งนี้ยังมีบทสัมภาษณ์พูดคุยบางส่วนกับสาวๆ BLACKPINK เกี่ยวกับการก้าวขึ้นมายืนหนึ่งศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปได้สำเร็จ จะว่าอย่างไรมาดูกันเลย Forbes ฉันมักจะพูดถึง BLACKPINK ว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกบ่อยๆ นั่นเป็นฉายาที่พวกคุณซาบซึ้งใจหรือเปล่า คุณคิดว่ามันทำให้กลัวไหม รู้สึกยังไงกับการถูกเรียกแบบนั้น เจนนี่ อย่างแรกเลยนะคะ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากที่ถูกเรียกให้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะเราก็เริ่มอยากจะเป็นอย่างนั้นค่ะ มันเป็นเรื่องยากที่จะเห็นภาพความจริงที่ผู้คนเรียกเราด้วยชื่อนั้นจริงๆ เรารู้สึกถึงความรับผิดชอบ และแรงกดดันมากๆค่ะ เราอยากจะคิดถึงมันจะเป็นฉายาที่ยิ่งใหญ่ และด้วยปริมาณความรักและแรงสนับสนุนที่พวกเราได้รับ ฉันว่าพวกเราอยากทำสิ่งที่เราทำอยู่ต่อไปนะคะ เป็นวงที่สร้างอิทธิพลในแง่บวก และทำเพลงดีๆต่อไปเพื่อพวกคุณ พวกเรารู้สึกซาบซึ้งใจมาก ว่าผู้คนมองเรายังไง มันมอบแรงผลักดันให้พวกเราค่ะ Forbes คุณให้ความสนใจกับอะไรอย่างยอดขายยอดสตรีม และอันดับบนชาร์ตไหม ตัวเลขพวกนั้นสำคัญกับคุณหรือเปล่า โรเซ่ ฉันว่าพวกเราสื่อมันออกมาในฐานะสิ่งที่พวกเราซาบซึ้งใจมากๆกว่านะคะ สิ่งที่เราสามารถฉลองกับแฟนๆของเราได้ การที่แฟนๆของพวกเรามีความสุขกับคอนเทนต์ที่เราปล่อยออกมา และการที่เราได้รับ feedback ดีๆ แบบนั้นเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าจริงๆ ด้วยตัวเลขต่างๆ สำหรับพวกเราและบรรดาแฟนคลับแล้ว มันมีคุณค่ามาก ในหลายๆ ครั้งเลยค่ะ เรารู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจมากๆและนี่ค่ะก็เป็นบทความสัมภาษณ์สาวๆ BLACKPINK จากเว็บไซต์ Forbes.com เรียกได้ว่าปังสุดๆ ถึงขั้นเอามาอวยเองเลยทีเดียวเล่นใหญ่มาก ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Free Fire สุดยอดเกมเอาตัวรอดบนมือถือ เล่นง่าย ใครก็เป็นผู้รอดชีวิตได้ โหลดฟรีแล้ว Fire เลย